แต่ว่าหลาย ๆ คนก็เหมือนเสื้อตัวมันเล็กลงเนาะก็เราสั่งเพิ่มเราสั่งกันใหม่ แล้วก็มีคนที่มาสั่งไม่ทันนะครับพรุ่งนี้เลยนะครับ คนละตัวสองตัวนะครับ จัดไปเลย สั่งเท่าไหร่ มีให้เท่านั้นนะ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ขอบคุณกำลังใจจากชาวด้อมขอบคุณสี่แสนใจขอบคุณของขวัญขอบคุณพลังรักนะครับกำลังใจจากในด้อมเด็กวัดเสียงหวานทั้งด้อมเขียวด้อมฟ้ารวมไปถึง Together บี พี ด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจมาให้แบงค์นะครับ เราจะเป็นกำลังใจให้กันและกัน และจะมีความสุขด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับดูลิเกให้สนุกนะครับส่งกำลังใจให้พระเอกด้วยให้มีเสียงร้องให้มีเสียงเล่นคืนนี้ ขอบคุณรางวัล จากแม่วานิดาด้วยนะครับรางวัลออนไลน์จากพี่ๆทุกคนนะครับ เฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขกายสุขใจนะครับ พรุ่งนี้เราสั่งเสื้อกันนะครับ และก็ เหรียญบรมครูแสนล้าน ขอบคุณครับพี่นก ก็ฝากติดตามที่เพจบรมครูแสนล้านโดยศรรามเอนกลาภ ซึ่งเป็นเพจนี้ ตอนนี้คนติดตามอยู่ สามพันแปดร้อย คน เช็คให้ดีๆนะครับ เพจจริง เช็คที่คลิปยอดคนดูคลิปยอดแชร์นะครับเพจจริงตอนนี้มีผู้ติดตาม สามพันแปดร้อย คน คนกดถูกใจ สองพันหนึ่ง บรมครูแสนล้านโดยศรรามเอนกลาภ ติดตามรายละเอียดนะครับ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกับบารมีของบรมครู แบงค์เชื่อและแบงค์ศรัทธามากๆศิษย์มีครูย่อมประสบแต่ความสำเร็จ ความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ความมั่งมีครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้คุยกันพรุ่งนี้นะครับ พี่ไอ ครับ